สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพ้อกับพี่สาพากินพาแซ่บ channel อีกแล้วเด้อค่ะคลิปนี้ยังไงพี่สาก็พามากินแกงอ่อมหมักหอยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พี่สาได้แกงใส่เห็ดมะเขือผักอีเลิศผักหวานลูกกระเจียวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะในก้อนที่กินในพี่สาต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ช่องพี่สาพากินพาแซ่บ channel เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋ายังไงพี่สาต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้พี่สาเนาะ ยังไงก็มาแซ่บๆนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า บักหอยก็ได้แกะออกจากเปลือก เรียบร้อยแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บักหอยเป็นร้อยสองร้อยโตเด้อค่ะ บักหอยจูบบันเฮาล่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อืม แซ่บคือเก่าเลยค่ะ ลูกกระเจียวก็หวาน ลูกโดด วันนี้พี่สาเอาแกงไส้เอม เห็ดพร้อมด้วยค่ะ อืม แซ่บ หอย อืม เสียงไอ้ลูกชายด้วยค่ะวิ่งถึงเทิง อืม แซ่บ บางหอยทั้งที่ประเทศออสเตรเลียนะคะที่เขาเจ้าส่งมาขาย ทางประเทศออสเตรเลียเนาะคนไทยเนาะ กิโลละ ห้าสิบห้าดอลลาร์เด้อค่ะพี่สาซื้อมาเด้อค่ะ ก็ตกเป็นเงินกิโลละพันกว่าเหรียญนะคะ อยู่เมืองนอกมันหากินยากเนาะมันหาบ่ได้เด้อค่ะ คุ้มอยู่เด้อ พี่สาว่าบ่แพงดอก มันก็เป็นพันๆตัวนะนี่นี่ ยอดผักหวานนะคะ หมูก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวไว้ว่างๆพี่สาจะถ่ายของเทิงให้เบิ่งเด้อค่ะเทิงเฮียนนะคะ อันนี้แฟนพี่สากำลังเฮ็ดไอ้ห้องครัวห้องหยังอยู่เด้อค่ะ เฮ็ดห้องครัว เปลี่ยนสีห้องนอนเฮ็ดหลายอย่างเด้อค่ะ แกงใส่ผักอีเลิศหอมหอมเนาะ ผักอีเลิศจากสวนนะคะ แซ่บ อืม ลูกโดดเผ็ดเผ็ดด้วยค่ะ อืม พี่สาแกงหม้อบักใหญ่เลยค่ะมื้อนี้ แซ่บ หอยน้อยใหญ่ใหญ่ จั่งใดพี่สาก็อิ่มแล้วเนาะจั่งใดก็ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าจั่งใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพี่สาพากินพาแซ่บแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องพี่น้องจ๋า อ่าคนอยู่เมืองไทยอยู่ต่างแดนอยู่ไสก็ช่างค่ะดูแลสุขภาพตัวเองนำเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าช่วงนี้อากาศมันก็แปรปรวนเนาะ โรคร้ายโรคหยังก็ เข้ามาก็บ่หยุดสักเที่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าดูแลสุขภาพของตัวเองพร้อมเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าจั่งใดก็ ฮักกันแพงกันอย่าทิ่มกันเด้อค่ะเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ